สุ่มสัก map สุ่มสัก map กูไปอันนี้คืออะไรเนี่ย Military Tycoon ไป ก็ขอเป็นทหารสักวันวะ เลือกประเทศเราคนไทยเราก็ต้องเลือกเมกา กูเป็นลูกครึ่ง map นี้เนี่ยจะเป็น map ที่เราจะได้สร้างฐาน แต่ quest The Hunt เนี่ยคือเราจะต้องตามเก็บกล่องทั้งหมด ยี่สิบ กล่องรอบ map แค่เราจะเดินเนี่ยมันก็ไกล แถมรอบๆ map เนี่ยยังมีตัวอะไรไล่ยิงตามเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงตัดสินใจที่จะสร้างฐานนี้จนกว่าจะมีรถ เพื่อที่เราจะได้เอารถของเราเนี่ยไปตามขับเก็บกล่องรอบ map และเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราสามารถติดรถคนอื่นเนี่ยไปหากล่องได้หรือเปล่า แบบในคลิปเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการเหยียบปุ่มสีเขียว ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นคนกำลังฝึกยิงอยู่ แล้วเราก็เก็บเงินเพื่อที่จะไปซื้ออย่างอื่นต่ออย่างเช่นปืน หรือสร้างฐานของเราเนี่ยให้แข็งแรงกว่าเดิม นี่เราก็จะได้เป็นห้องแล้วนะ ทีนี้เราก็จะเหมือนปลอดภัยขึ้นมานิดนึง เราเก็บตังค์เพิ่มนะคะ แล้วก็เก็บเพิ่มอีกไม่พอ เราทำประตูเลเซอร์นะ ทีนี้ก็จะปลอดภัยละ คนอื่นก็จะเข้ามาไม่ได้ละ นี่นี่เราได้หลังคาแล้ว โอเค มันยังมีช่องอยู่อะเนาะ เผื่อแบบว่ามีฮออะไรงี้ไง เราซวยอีก มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ manual work ในตรงนี้เราสามารถหยิบปืนของเราเนี่ยมาเล็งยิงได้นะคะ เราจะยิงตรงไหนก็ได้ในวงกลมนั้น เราไม่จำเป็นต้องแบบริมสุดตรงกลางสุดอะไรอย่างนี้ ยิงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะบวกตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เก็บเงินตรงเนี้ยไปซื้อปืนที่ดีกว่าเดิม แล้วก็เอามายิง แล้วก็วนไปค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกจะมีกล่องหนึ่งเขียนว่า The Hunt นะ เรามากดเปิดแล้วเราก็จะได้หนึ่งทับยี่สิบ point โอเค ในบางทีเนี่ยก็จะมีศัตรูนะคะ มาบุกที่ฐานเรา เราก็ต้องจัดการกับศัตรูนะคะ จัดการได้เนี่ยเราก็จะได้ตังค์ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปยึดฐานตรงกลาง แล้วเราก็จะได้พื้นที่คืนค่ะ โอ้ยรวย เราขอตัดภาพมาตอนที่เรามีรถเลยแล้วกันนะ เย้ สามพันห้า แต่งรถได้ด้วยเหรอ เอาธรรมดาแล้วกันนะ ก่อนไป reload เราต้อง reload ทุกปืนนะคะ เผื่อเวลาออกเดินทางแล้วแบบฉุกเฉิน โดยเฉพาะอันนี้ตัวดีเลยตัวแสบ ปืนนี้ด้วยค่ะ เป็นปืนสุดโหดของเราในตอนนี้เพราะมันเป็นปืนกลอันเดียว ไป โอ๊ย ขยิงกูหา นี่นะคะ เราได้อันที่สามแล้วอยู่หน้าฐานเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือขับรถนะคะ อ่า อีกอันนึงอยู่กลางถนนตรงนี้ มีโซนบอสด้วยว่ะ อย่า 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 ไม่คม ไม่คมมาเราอะเรากดเลี้ยวแบบแค่เสี้ยวเดียวมันก็สามารถพาให้เราเนี่ยรถคว่ำได้เลย อย่า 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 นี่ เหมือนมันจะมีลูกศรบอกว่าเราเนี่ยสามารถยิงอะไรสักอย่างได้ใช่ปะแต่คือเรากดไปเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับรถเราเลย ก็ช่างมันค่ะ ช่างมัน เราเก็บกล่องนี้เลยก็พอ ชนแม่งเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ตาย นี่นะคะ ตรงนี้มีบ้าน แล้วบ้านเนี้ยมีแน่นอนเพราะมันเป็นสีฟ้า โอ้โหมาเราเก็บมาแปดอันแล้ว เกม เกมนี้ปรับรถหน่อยก็ดีนะพี่ รถพี่ใส่เป็นแบบผีสิงอ่ะ ผีเข้า มีนี่อีก โอ้ my god มันอยู่กับสองตัว รถน่าจะพังก่อนไหม รถกูจะระเบิดแล้ว จริงๆแล้วเรายิงได้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า อย่าพี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถไหล อย่า บอกว่าอย่า ถึงแล้ว นี่ไงเราก็มาตรงนี้นะ แล้วเราก็กดปุ่มซ่อม จากนั้นเราก็กดอะไร เรากดอะไร เรากด spawn เรากด spawn มา มันก็จะใหม่ เหมือนใหม่เลย อ่ะเราไปหาต่อ เกมที่ซูมออกได้ไกลนะ ก็ซูมออกหาด้วยค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม เราเจออีกสามมาแล้ว กูไม่ไหวกับพวกมึงละ โอ้ยิงได้ตั้งพันหนึ่งลุงนี้ยิงไปทุกตัวแล้ว นี่ไง ครบแล้ว สิบเก้า กับ ยี่สิบ เมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะจบ The Hunt แล้วเราก็จะได้ Limited Hunt Spit Fire ด่านนี้นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็เล่นจบแล้วนะคะ แบบนั้นจะเป็นแบบอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย